สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ วิดีโอคลิปนี้จะอยู่ในหัวข้อการจัดเรียงอิเล็กตรอนในอะตอม ซึ่งอยู่ในหนังสือเรียนหน้า 71 นักเรียนเปิดดูตามไปเลยนะคะ หัวข้อที่ 2.3 ในหนังสือเรียนการจัดเรียงอิเล็กตรอนในอะตอม ครูจะดำเนินไปตาม หนังสือเลยนะคะ หัวข้อที่ 2.3.1 จากการศึกษาแบบจำลองอะตอม ทำให้ทราบว่าอะตอมประกอบไปด้วยโปรตอนและนิวตรอนอยู่ในนิวเคลียส โดยมีอิเล็กตรอนเคลื่อนที่อยู่รอบๆในระดับพลังงานที่ต่างกัน พระเอกของเราวันนี้คืออิเล็กตรอน เราจะมาดูกันว่าเขาเคลื่อนที่อยู่รอบๆนิวเคลียสอย่างไร ในแต่ละระดับพลังงานนั้นจะมีอิเล็กตรอนอยู่อย่างไร นักเรียนจำแบบจำลองอะตอมของโบได้ไหมคะ ภาพนี้อยู่ในหนังสือเรียนหน้า 64 จากการศึกษาเกี่ยวกับ สเปกตรัม การเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอน เราพบว่า อิเล็กตรอนนั้นจะอยู่กันเป็นชั้นๆ หรือเป็นวงรอบนิวเคลียส จุดตรงกลางนี้คือนิวเคลียส แล้วอิเล็กตรอนก็จะอยู่กันเป็นชั้นๆ เราเรียกชั้นๆเหล่านี้ว่าระดับพลังงาน ซึ่งก็ประกอบด้วยระดับพลังงานที่ 1 อยู่ใกล้นิวเคลียสที่สุด ถัดออกไปเป็น 2 3 4 5 6 7 หรืออาจจะใช้เป็นตัวอักษร K L M N O P Q อย่างนี้ก็ได้นะคะ อิเล็กตรอนจะอยู่ในชั้นต่างๆเหล่านี้ โดยแต่ละชั้นจะมีการบรรจุอิเล็กตรอนได้ แตกต่างกัน ซึ่งเราจะได้ศึกษากันในวันนี้ กลับมาที่หน้า 71 นักเรียนดูตาราง ที่ 2.5 การจัดเรียงอิเล็กตรอน ไล่เรียงตามเลขอะตอมของธาตุไฮโดรเจนซึ่งมีเลขอะตอม 1 จัดอิเล็กตรอนได้ n เท่ากับ 1 1 อิเล็กตรอน ฮีเลียมเลขอะตอม 2 จัดอิเล็กตรอนได้ n เท่ากับ 1 คือ 2 ลิเธียมเลขอะตอม 3 จัดอิเล็กตรอนได้เป็น n เท่ากับ 1 2 และ n เท่ากับ 2 อีก 1 อิเล็กตรอน เบริลเลียมเลขอะตอม 4 จัดอิเล็กตรอนที่ n เท่ากับ 1 ได้ 2 n เท่ากับ 2 ได้ 3 ไล่เรียงไปแบบนี้ ต่อเนื่องในหน้า 72 ก็จะแสดงการจัดอิเล็กตรอน นักเรียนอย่าลืมนะคะว่า เลขอะตอมนั้นคือโปรตอน โปรตอนคือเลขอะตอม และอะตอมเป็นกลางทางไฟฟ้า เมื่อมี โปรตอน 6 ก็ต้องมีอิเล็กตรอน 6 มีโปรตอน 12 ก็มีอิเล็กตรอน 12 ในการจัดอิเล็กตรอนในแต่ละระดับพลังงาน นักเรียนจะสังเกตว่าระดับพลังงานที่ n เท่ากับ 1 นั้น จะบรรจุอิเล็กตรอนได้มากที่สุด 2 อิเล็กตรอน n เท่ากับ 2 จะบรรจุอิเล็กตรอนได้มากที่สุด 8 อิเล็กตรอน แล้ว n เท่ากับ 3 ล่ะ จะบรรจุอิเล็กตรอนได้เท่าไหร่ รายละเอียดมีอยู่ใต้ตารางแล้วค่ะ จากตารางที่ 2.5 จะพบว่าจำนวนอิเล็กตรอนในแต่ละระดับพลังงานนั้น จะบรรจุอิเล็กตรอนได้แตกต่างกัน ระดับพลังงานที่ n เท่ากับ 1 มีได้มากที่สุด 2 อิเล็กตรอน ระดับพลังงานที่ n เท่ากับ 2 วงที่ถัดไปจากนิวเคลียส มีอิเล็กตรอนได้มากที่สุด 8 อิเล็กตรอน ระดับพลังงานที่ 3 นั้น มีการสืบค้นข้อมูลบอกว่าบรรจุอิเล็กตรอนได้มากที่สุด 18 อิเล็กตรอน และพบว่าการบรรจุอิเล็กตรอนได้มากที่สุดในแต่ละระดับพลังงานนั้น สามารถใช้สูตรในการคำนวณได้ และสูตรอยู่ตรงนี้ค่ะ จำนวนอิเล็กตรอนที่มีได้มากที่สุด ในแต่ละระดับพลังงาน มีค่าเท่ากับ 2n ยกกำลังสองเมื่อ n คือตัวเลขแสดงระดับพลังงาน การใช้สูตร 2n ยกกำลังสองเมื่อ n คือ ระดับพลังงาน เช่น ระดับพลังงานที่ n เท่ากับ 1 ซึ่งอยู่วงในสุด อยู่ใกล้นิวเคลียสที่สุด เอา 1 แทน n ก็จะได้เท่ากับ 1 ยกกำลังสองคูณกับ 2 1 ยกกำลังสองก็ได้ 1 คูณกับ 2 ก็ได้ 2 แสดงว่าระดับพลังงานที่ n เท่ากับ 1 หรือวงในสุดนั้น บรรจุอิเล็กตรอนได้มากที่สุด 2 อิเล็กตรอน n เท่ากับ 2 เอา 2 แทนเข้าไป 2 ยกกำลังสองก็เป็น 4 เอา 2 แทน n ในสูตร 2 ยกกำลังสองเป็น 4 คูณกับ 2 4 คูณ 2 ก็เป็น 8 อิเล็กตรอน ระดับพลังงานที่ n เท่ากับ 3 ก็เอา 3 แทน n 3 ยกกำลังสองก็เป็น 9 9 คูณ 2 ก็เป็น 18 อิเล็กตรอน ระดับพลังงานที่ n เท่ากับ 4 4 แทน n ยกกำลังสองก็เป็น 16 คูณ 2 ก็เป็น 32 อิเล็กตรอน ดังนั้น จำนวนอิเล็กตรอนที่บรรจุได้ มากที่สุดในแต่ละระดับพลังงาน โดยใช้สูตร 2n ยกกำลังสอง เมื่อ n แทนระดับพลังงาน ระดับพลังงานที่ n เท่ากับ 1 ก็จะบรรจุอิเล็กตรอนได้มากที่สุด 2 อิเล็กตรอน ระดับพลังงานที่ n เท่ากับ 2 8 อิเล็กตรอน ระดับพลังงานที่ n เท่ากับ 3 18 อิเล็กตรอน และระดับพลังงานที่ n เท่ากับ 4 32 อิเล็กตรอน ซึ่งนอกจากระดับพลังงานหลัก n เท่ากับ 1 2 3 4 5 สูงที่สุดคือ n เท่ากับ 7 แล้ว ในระดับพลังงานหลัก ยังประกอบไปด้วยระดับพลังงานย่อย ซึ่งตรงนี้ก็จะมีการจัดอิเล็กตรอนเช่นเดียวกัน นะคะนักเรียนดูตามรายละเอียดหน้า 73 เลย โบเสนอแบบจำลองโดยใช้ข้อมูลเกี่ยวกับเส้นสเปกตรัม ของไฮโดรเจน แสดงให้เห็นว่าอะตอมมีพลังงานหลายระดับ มีความแตกต่างระหว่างระดับพลังงาน ที่อยู่ถัดไปไม่เท่ากัน ความแตกต่างของพลังงานจะมีค่าน้อยลงเมื่อระดับพลังงานสูงขึ้น การอธิบายเกี่ยวกับเส้นสเปกตรัมทำให้เกิดความสนใจ และนำไปสู่ ข้อสรุปที่ว่าเส้นสเปกตรัมที่เกิด นอกจากจะเป็นการคายอิเล็กตรอนของระดับพลังงานหลักแล้ว Principal Energy Level หรือเรียกว่า Shell แทนด้วย N ยังเป็นการคายพลังงานของอิเล็กตรอนจากระดับพลังงานย่อย Energy Sublevel หรือ Subshell ในแต่ละระดับพลังงานหลักด้วย เข้าใจตรงนี้ไหมคะ ในระดับพลังงานหลักในวงต่างๆที่อยู่รอบนิวเคลียสนั้นจะมีระดับพลังงานย่อยมีชั้นเล็กๆซ่อนอยู่ ระดับพลังงานหลักใช้เป็นตัวหนังสือใช้เป็นตัวเลข 1 2 3 4 5 6 7 แต่ระดับพลังงานย่อย กำหนดให้ใช้เป็นตัวอักษร 4 ตัวนี้ S P D และ F จำนวนระดับพลังงานย่อยที่เป็นไปได้ในแต่ละระดับพลังงานหลักเป็นดังนี้ นักเรียนดูแผนภาพ ที่อยู่ในหน้า 73 เป็นแผนภาพระดับพลังงาน ของอะตอมที่มีหลายอิเล็กตรอน ด้านซ้ายมือเป็นระดับพลังงานหลัก ด้านขวามือเป็นระดับพลังงานย่อย นักเรียนต้องเข้าใจหลักการของการจัดอิเล็กตรอน ว่า เราจะต้องจัดอิเล็กตรอนลงในระดับพลังงานต่ำสุดก่อน ระดับพลังงานต่ำสุดอยู่ใกล้นิวเคลียสที่สุดคือ n เท่ากับ 1 n เท่ากับ 1 นั้นประกอบไปด้วยระดับพลังงานย่อย s เลยเขียนว่าเป็น 1s 1 ในที่นี้ก็คือระดับพลังงานหลักที่ 1 ย่อย s ระดับพลังงานหลักที่ n เท่ากับ 2 ประกอบไปด้วย s กับ p กำกับไว้ด้วย 2s 2p ระดับพลังงานที่ n เท่ากับ 3 ห่างจากนิวเคลียสไปเรื่อยๆ นิวเคลียสอยู่ตรงนี้ n เท่ากับ 1 n เท่ากับ 2 n เท่ากับ 3 n เท่ากับ 4 ห่างไปเรื่อยๆ n เท่ากับ 3 ก็จะประกอบไปด้วย SPD กำกับไว้ด้วย 3s 3p 3d เพื่อให้รู้ว่าเป็นระดับพลังงานหลักที่ 3 ระดับพลังงานหลักที่ 4 ประกอบไปด้วย 4s 4p 4d 4f กำกับไว้ด้วยเลข 4 นะคะ ซึ่งตรงนี้สำคัญ เรียนเห็นได้ว่า ลูกศรระดับพลังงานชี้ขึ้น หมายความว่า ได้มีการไล่เรียงระดับพลังงานจากต่ำไปสูง แต่นักเรียนดูตรงนี้ค่ะ และจะเป็นที่มาของการจัดอิเล็กตรอนในวันนี้ มันมีการเหลื่อมซ้อนเกยของพลังงาน แทนที่ 3D มันจะต่ำกว่า 4s กลับกลายเป็นว่า 4s นั้นต่ำกว่า 3D และนี่จะเป็นที่มาของการจัดอิเล็กตรอน จากรูปในหน้า 73 รูปที่ 2.15 สรุปได้ว่า ระดับพลังงานหลักที่ n เท่ากับ 1 จะมีระดับพลังงานย่อยเดียวคือ s หลักที่ 2 มี s กับ p หลักที่ 3 มี spd หลักที่ 4 มี spdf จำง่ายนักเรียน 1 มีอย่างเดียวคือ s 2 ก็มี 2 sp 3 มี 3 spd 4 มี 4 เลย spdf อีกคำหนึ่งที่เรียนต้องเข้าใจคือคำว่า orbital อิเล็กตรอนเคลื่อนที่ตลอดเวลา ความหนาแน่นของกลุ่มหมอก จึงอยู่ในรูปโอกาส ที่จะพบอิเล็กตรอน ซึ่งมีอาณาเขตและรูปร่างใน 3 มิติเป็น 3D รอบๆนิวเคลียส โอกาสที่จะพบอิเล็กตรอน และมีพลังงานเฉพาะเรียกว่า orbital orbital หรือเรียกว่าเป็นห้องว่างที่บรรจุอิเล็กตรอนได้นั่นเอง ตรงนี้สำคัญนะคะ ระดับพลังงานย่อย S มี 1 ออร์บิทัล หรือเรียกว่า 1 ห้องก็ได้ นักเรียนบันทึกลงในหนังสือได้เลยนะคะ ตามครูได้เลย ระดับพลังงานย่อย P มี 3 ออร์บิทัล 3 ห้อง ระดับพลังงานย่อย D มี 5 ออร์บิทัล 5 ห้อง 5 ที่ว่าง 5 รูปร่างที่จะบรรจุอิเล็กตรอนลงไปได้ 1 2 3 4 5 ระดับพลังงานย่อย F มี 7 ออร์บิทัล 7 ห้อง 1 2 3 4 5 6 7 จำง่ายอีกแล้วนักเรียน มันเป็นเลขอนุกรมเลย S 1 P 3 D 5 F 7 1 3 5 7 S P D F และถ้าเชื่อมโยงไปกับรูปเมื่อกี้นี้นะคะ 1 มี 1s 2 มี 2s 2p 3 มี 3s 3p 3d 4 มี 4s 4p 4d 4f โอเคนะคะ ซึ่งในออร์บิทัลหรือห้องว่างๆเหล่านี้เนี่ย ก็จะบรรจุอิเล็กตรอนได้ ห้องละ 2 อิเล็กตรอน ครูจะใช้ลูกศรแทนอิเล็กตรอน ระดับพลังงานย่อย S มี 1 ออร์บิทัลบรรจุได้ 2 อิเล็กตรอน ระดับพลังงานย่อย P มี 3 ออร์บิทัล 3 ห้อง ห้องละ 2 ลูกศรนี้เป็นสัญลักษณ์แทนอิเล็กตรอนนะคะนะเมื่อนักเรียนเรียนสูงขึ้นเขาจะเรียกว่าสปิน ซึ่งการจัดแบบนี้เรียกว่าบรรจุครึ่ง และเนื่องจาก P มี 3 ออร์บิทัลก็บรรจุได้ 6 อิเล็กตรอน แบบนี้เรียกว่าบรรจุเต็ม D ออร์บิทัลมี 5 ห้อง 5 ออร์บิทัลก็จะเป็น 2 3 4 5 อันนี้บรรจุครึ่ง ซึ่งมีความเสถียรแต่น้อยกว่าบรรจุเต็ม 6 7 8 9 10 แบบนี้จะเป็นการบรรจุเต็ม ซึ่งมีความเสถียรภาพมากกว่า F ก็จะมี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ก็จะได้ว่า S มี 1 ออร์บิทัลบรรจุได้อิเล็กตรอน 2 อิเล็กตรอน P มี 3 บรรจุได้ 6 อิเล็กตรอน D มี 5 ออร์บิทัล ออร์บิทัลละ 2 เป็น 10 อิเล็กตรอน F มี 7 ออร์บิทัลก็เป็น 14 อิเล็กตรอน เป็นที่มาของ S P D F 1 3 5 7 2 6 10 14 เข้าใจตรงนี้ก่อนนะคะ หัวข้อต่อไปอยู่หน้า 75 หลักการจัดเรียงอิเล็กตรอนในอะตอม อีกครั้งนะ การจัดอิเล็กตรอนนั้นมีระดับพลังงานหลักและระดับพลังงานย่อย ระดับพลังงานย่อย จะเป็นตัวอักษร SPDF แทรกอยู่ในระดับพลังงานหลัก 1 2 3 4 5 6 7 การจัดอิเล็กตรอนให้พิจารณาตามหลักของอาร์บาว เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เสนอนะคะว่าการบรรจุอิเล็กตรอนต้องบรรจุในออร์บิทัลที่มีพลังงานต่ำสุดและว่างก่อนเสมอ ซึ่งก็เริ่มจาก 1s ที่ต่ำสุดถัดไปเป็น 2s 2p 3s ตามลำดับ ทั้งนี้มันจะทำให้พลังงานรวมทั้งหมดมีค่าต่ำสุด และอะตอมมีความเสถียรที่สุด หน้า 76 นะคะ รูปที่ 2.17 แผนภาพแสดงลำดับการบรรจุอิเล็กตรอนในออร์บิทัลต่างๆ ตัวนี้สำคัญนักเรียนต้องทำให้ได้ หลักที่ 1 มีตัวเดียวคือ 1s 2 มี 2s 2p 3 มี 3s 3p 3d 4 มี 4s 4p 4d 4f 5 มี 5s 5p 5d 5f 6 มี 6s 6p 6d 7 มี 7s 7p แบบนี้ การจัดอิเล็กตรอนตามลำดับจะเป็นแบบนี้ค่ะ อิเล็กตรอนจะถูกจัดตรงนี้เป็นอันดับแรก 1s ซึ่งบรรจุได้ 2 อิเล็กตรอน ตามมาด้วย 2s 2p 3s 3p แล้วลงมาที่ 4s ตามลูกศรแบบนี้ ซึ่งครูจะได้ฝึกนักเรียนในลำดับต่อไป เอาเป็นว่าการจัดอิเล็กตรอนในออร์บิทัลจะต้องจัดลงในระดับพลังงานต่ำสุดก่อน แล้วจึงไล่เรียงไป จนกระทั่งครบจำนวนอิเล็กตรอน มาดูวิธีการไล่เรียงนะคะ การจัดเรียงอิเล็กตรอนในระดับพลังงานหลักและระดับพลังงานย่อย นักเรียนเขียนไปตามครูนะ ระดับพลังงานหลัก n เท่ากับ 1 n เท่ากับ 2 n เท่ากับ 3 n เท่ากับ 4 n เท่ากับ 5 n เท่ากับ 6 n เท่ากับ 7 นี่เป็นระดับพลังงานหลัก ต่อไประดับพลังงานย่อย ระดับพลังงานย่อย n เท่ากับ 1 มีตัวเดียวคือ s เราจึงเขียนว่า 1s ระดับพลังงานที่ n เท่ากับ 2 มี s กับ p 1 มีตัวเดียวคือ S เป็น 1s 2 มี S กับ P กำกับไว้ด้วย 2s 2p เขียนตามครูเลยนะ 3 ก็มี 3 ตัว S P D เป็น 3s 3p 3d 4 ก็มี 4s 4p 4d และ 4f ตัวเลขเหล่านี้คือเลขระดับพลังงานหลัก หลักที่ 1 มีตัวเดียวคือ S หลักที่ 2 ก็มี 2 ตัว SP หลักที่ 3 มี SPD หลักที่ 4 มี SPDF ตั้งแต่ 4 ถึง 7 จะเป็นครบ SPDF ดังนั้นก็จะเป็น 5S 5P 5D 5F 6S 6P 6D 6F 7S 7P 7D 7F นักเรียนเขียน แบบนี้ก่อนนะคะ ได้แล้วเดี๋ยวเราเริ่มต่อไปพักวิดีโอไว้ก่อน นักเรียนได้แผนภาพแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปมาเติมจำนวนอิเล็กตรอน ระดับพลังงานย่อย S บรรจุได้ 2 อิเล็กตรอน เขียนเลข 2 ไว้ ที่ข้างบนขวาแบบนี้หมายถึงว่า S ได้ 2 อิเล็กตรอน S ทุก S เลยค่ะ 1s 2 2s 2 3s 2 4s 2 5s 2 6s 2 หมายความว่า ระดับพลังงานหลักที่ 1 ย่อย S เนี่ยได้ 2 อิเล็กตรอน เลข 2 ที่อยู่ข้างบนตัว S คือจำนวนอิเล็กตรอนที่บรรจุได้มากที่สุดในระดับพลังงานย่อย S P เต็มที่ได้ 6 ใส่ 6 ให้กับ P ทุกตัวเลย D มี 5 ห้องเต็มที่ได้ 10 ใส่ 10 ลงไป F มี 7 ห้องรับอิเล็กตรอนได้สูงสุด 14 อิเล็กตรอนใส่ 14 ลงไป โอเคนะ โอเคนะคะ เลขที่อยู่ข้างหน้าตัว SPDF คือระดับพลังงานหลัก SPDF เป็นระดับพลังงานย่อย เลขที่เหมือนเลขชี้กำลังที่อยู่มุมบนขวา เป็นจำนวนอิเล็กตรอนที่ระดับพลังงานย่อยต่างๆ รับได้มากที่สุด ต่อไปเป็นสิ่งสำคัญ ไล่แบบนี้นะคะ 1s2 อิเล็กตรอนต้องบรรจุตรงนี้ก่อน ไล่จากนี้ 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 คล้ายๆกับหนังสือเมื่อกี้นี้ นะคะนักเรียนจัดอิเล็กตรอนแบบไล่เรียงเฉียงลงมา จาก 3p6 อย่าไป 3d10 ให้ลงมาที่ 4s2 ก่อน 4s2 แล้วจึงไปวนหา 3d10 3d10 จัดลงมาที่ 4p6 อย่าไป 4d ให้ลงมา 5s เฉียงลงมาแบบนี้ตามหัวลูกศรเลย จาก 5s วนไปใหม่ เรียนเห็นได้ว่าไม่เกี่ยวกับพลังงานหลักนะ เอาระดับพลังงานย่อย 4s 5p 6 6s หมดแนวเฉียงละไปขึ้นมาใหม่ เพราะฉะนั้นเวลาเรียนเขียนตรงนี้เรียนต้องเขียนให้ตรงนะคะ ให้ตรงเป็นบรรทัดให้ตรง 4f14 มา 5d10 มา 6p6 มา 7s2 แล้วไปที่ 5f14 6d10 7p6 6f14 7d10 และ 7f14 การจัดอิเล็กตรอนก็จะไล่เลียงแบบนี้